สวัสดีครับผมปกรณ์บูมเซนครับ
เปลี่ยนชื่อมากี่ครั้งไอ้กี่ไฟต์แล้ว
ครั้งนี้ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะชื่อเดิมก็เพชรสุวรรณนะ
ครับ
วันนี้เจอใคร
เจอกับแสนรักสุรินทร์มวยไทยครับ
เคย เคยเจอไหม
เคยเจอครั้งหนึ่งครับ
หรือว่าแสนรักเกียรติโสริเก่านะ
เรือครับหรือว่าสายฟ้าน้อยครับ
เคยแพ้เขาเหรอ
ชนะน็อกมาครับ
อ๋อนานยัง
ก็ประมาณสองปีครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ก็น้ำหนักน่าจะเท่าเดิมครับร้อยยี่สิบแปดครับ
เออเมื่อเช้าเกินไหมเท่าไหร่
จุดแปดครับ
สบายสบายซ้อมอยู่บูมเล็กเซียนนะ
ครับ
กี่วัน
ก็ประมาณสองเดือนครับ
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
ก็ร้อยกว่าไฟต์ได้ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
สี่ครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบสองครับ
สามไฟหลังชนะยัง
ชนะหนึ่งแพ้สอง
อ่ะโอเคไม่มีปัญหาอ้าวฝากแฟนคลับเชียร์เด็กหนองบัว
ก็ขอฝากแฟนคลับน้องวรภูช่วยเป็นแรงใจให้ปกรณ์ครับวันนี้ก็มาพร้อมแจ้งเกิดแน่นอนครับ
โอเคขอจุดนี้ครับ
แสนรักครับซูเปอร์เล็กมวยไทยครับ
อ่ะวันนี้เจอกับใคร
แล้วกับ ปกรณ์
เคยเคยชกไหม
เออ
เคยกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
เป็นไง
พลาด
พลาดวันนี้ร้อยเท่าร้อยยี่แปดร้อยยี่สาม
ร้อยยี่สิบแปด
มาพอดีเลยซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเรื่อยๆครับแต่รู้ตัว สี่ห้าวัน
เราเป็นมวยประเภทไง
ก็เดินได้ครับต่อยได้
ก็ครบเครื่องนะเอาเราสูงเท่าไหร่ความสูง
หนึ่งร้อยเจ็ดแปด
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบเอ็ดครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบ
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
หกสิบเจ็ดสิบครับ
เวทนี้คุมไหม
สบายสบาย
สบายนะอ้าวเราเป็นคนจากจังหวัด
ขอบคุณที่ครับ
อ่ะฝากไว้ครับเชียร์นะแต่รัก
ก็ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ครับ
เต็มที่นะโอเคขอให้โชคดีน้องชาย